ได้ครับงั้นเดี๋ยวเรามาเจอติดก้องกันนะครับ วันนี้คุยกับคุณก้องเรื่อง bond yield เมื่อวานก็เด้งอีกแล้ว
ครับ
จะสี่จุดสาม อยู่แล้ว เป็นไงต่อเนี่ย
ก็ ก็คงจะเด้งไปอีกสักพักหนึ่งนะครับผมว่ามันก็หลายปัจจัยมันประดังประเดเข้ามาพร้อม
อืม
ๆ กันหมดเมื่อวานนี้นะครับ
จำได้ว่ากล้องเคยบอกว่าอาจจะไปถึง สี่จุดห้า ตอนตอนนั้นนี่
ก็
สี่ จุดต้น สี่จุดหนึ่ง มันก็ยังเอ๊ะจะไปได้ไง
ใช่ครับผมถึงว่าจริงว่า
แป๊บเดียวเอง
Fair Value มันก็จะอยู่ประมาณเนี้ยนะครับ
อืม
แล้วก็พอมีประเด็นมันก็เด้งเข้ามาค่อนข้างแรงนะครับ ประเด็นที่ ที่เป็นประเด็นในเมื่อวานเนี้ย เอ่อ เริ่มแรกก็คือญี่ปุ่นนะครับ
อืม
อ่า ญี่ปุ่นก็อย่างที่เราทราบกันเป็นประเทศที่หนี้สูงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เอ่อ มีการหาเสียงนะครับของนายก เขาบอกว่า คือญี่ปุ่นเนี่ยเขากำลังจะเลือกตั้งใหม่ เลือกตั้งพร้อมเราเลยวันที่
อืม
แปด
อ่าใช่
นะครับ ก็ เอ่อ รัฐบาลเนี่ยก็หาเสียงว่าถ้ากลับมาเป็นรัฐบาลได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย เขาจะลดภาษีพวกในหมวดอาหาร ภาษีแวต
อืมอืม
ของอาหารเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ต้องจ่ายไปเลย สอง ปี
อืม
นะครับ ก็ช่วยเรื่องค่าครองชีพต่างๆ เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อนะครับ คนเขาไม่คุ้นกับเงินเฟ้อ ว่า
<chuckles>
ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยเงินไม่เคยเฟ้อมาก่อนนะครับ
อืมอืม
มาช่วงตั้งแต่โควิดเป็นต้นมาเนี่ยเงินเฟ้อในญี่ปุ่นมันค่อนข้างสูง
อืม
นะครับ มันก็เลยทำให้ค่าครองชีพเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับ
อ่า
เยนอ่อนอีกนะครับการนำเข้าต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้อาหารที่นำเข้ามาเนี่ยมัน
อืม
มันมีราคามีต้นทุนที่แพงขึ้นนะครับ
อืม อืม
ก็เลยทำให้ค่าครองชีพเนี่ยมันสูงขึ้นค่อนข้างเยอะ รัฐบาลก็พยายามจะเอาใจประชาชนนะครับ พยายามจะหาเสียงด้วยการบอกว่า งั้นไอ้พวก แวต ของค่าอาหารเครื่องดื่มพวกนี้เนี่ยเขาจะยกเว้นให้ สอง ปี เพื่อจะลดค่าครองชีพ
อืม ซึ่งตอนนี้จ่ายอยู่ ก็แปลว่าราคาจะลดลง
ตอนนี้จ่ายอยู่ ใช่ ราคาจะลดลงนะครับ
อืม
แต่ประเด็นก็คือญี่ปุ่นอย่างที่บอกหนี้มันสูงอยู่แล้วนะครับ แล้วทำแบบนี้มันจะทำให้รัฐบาลเนี่ยขาดดุลเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
เพราะว่าเก็บภาษีได้น้อยลงนะครับ ก็ ก็เลยคนก็เลยมาเทขายพันธบัตรว่า
อืม
อ้าว เขาจะรัฐบาลจะขาดดุลเพิ่มขึ้น ต้องกู้เงินเพิ่มขึ้นนี่ พันธบัตรต้องออกมาเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
พันธบัตรที่ เอ่อ อุปทานมันเพิ่มขึ้นก็ทำให้ราคามันลดลง ยิวก็เด้งขึ้นมานะครับ ก็เลยทำให้เริ่มจากญี่ปุ่นเนี่ย ยิวยาวๆเนี่ยเด้งแรงมากนะครับ <chuckles> ยี่ประมาณสัก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เอ้ย ยี่สิบห้า สามสิบ basis point เลยเมื่อวานนี้นะครับ วันเดียวนะครับ ก็น่ากลัวมากนะครับในญี่ปุ่น
ไม่ค่อยคุ้นเนาะญี่ปุ่นสูงกว่าเราเนี่ยปกติเราอยู่ต่ำ
<chuckles> ใช่ครับ
อืมแล้ว feeling เขาไม่เหมือนเลยเนอะอย่างเราไปเนี่ยเราจะมีความรู้สึกญี่ปุ่นมันถูกมากช่วงนี้เพราะค่าเงินเยนมันถูก
ใช่ ๆ แต่ว่าคนในญี่ปุ่นเองเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เพราะว่า <chuckles>
อย่างนี้ถ้ามันลดไปอีกแปดเปอร์เซ็นต์เราไปเที่ยวก็ถูกลงอีก <chuckles> โอ้โห
เพราะว่า ยังจะถูกลงอีก ใช่ครับ แต่ผมว่าถ้ามันมาขนาดนี้เนี่ยรัฐบาลอาจจะต้องถอยนะครับ
ดมาก อืม
เพราะว่าถ้าเกิดยัง ยังยืนยันจะไป ไปแบบเดิมเนี่ย ผมว่าตลาดก็จะลงโทษไปอีก ก็ต้องลองดูว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะเอายังไงต่อนะครับ
อืม
เอ่อ <clears throat> ส่วนอีกอีกด้านหนึ่งนะครับ อเมริกาก็พร้อมๆกันเลยก็บอกว่าจะขึ้นภาษีนำเข้าจากยุโรปกับยุโรปนะครับ เพราะว่าประเด็นเรื่องกรีนแลนด์นะครับว่าถ้ายุโรปไม่ยอมเดนมาร์กไม่ยอมขายกรีนแลนด์ให้เนี่ย เอ่อ ก็จะขึ้นภาษีนำเข้ากับกับยุโรปนะครับ
จริงๆกรีนแลนด์มันเป็นของเดนมาร์กไหมอะ
พอขึ้น จริงๆเนี่ยรัฐบาลเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่ของเดนมาร์กมันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนกับรัฐอิสระที่อยู่ภายใต้ความคุ้มครองของเดนมาร์กอะไรเงี้ย
เออ อ๋อ
ซึ่งกฎหมายเดนมาร์กเขาบอกว่ากรีนแลนด์จริงๆเนี่ยเขาสามารถมี ประชามติแยกตัวเป็นอิสระได้นะครับตามกฎหมายเลย
อืม อ๋อ
ครับแต่ว่า เขาก็บอกว่ามันมันไม่ได้มีไว้ขายนะครับขายก็ขายไม่ได้ด้วยเพราะว่าถ้ากรีนแลนด์เองไม่ได้มีประชามติบอกว่าจะแยกตัวจากเดนมาร์กเนี่ยก็ก็ก็ไม่รู้จะขายยังไงขายไม่ได้
<chuckles> อืม อืมอืม
นะครับทางกรีนแลนด์เองก็นายกกรีนแลนด์ก็ออกมาบอกว่าประเทศเขาไม่ได้มีไว้ขาย นายกเดนมาร์กก็บอกว่าไม่ขายนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปยังไงต่อ เพราะว่า
อืม
ไอ้แนวทางที่จะซื้อเนี่ยมันเป็นไปได้คือคือแนวทางที่จะเกิดขึ้นได้จริงๆเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยากมากคือ กรีนแลนด์เองก็ต้องมีประชามติโหวตขอเป็นรัฐอิสระก่อน นะครับพอโหวตเป็นอิสระแล้วปุ๊บเนี่ย
อืม
ก็ต้องมาทำข้อตกลงกับอเมริกาว่าจะอยู่ภายใต้ความคุ้มครองของอเมริกาทางการการทหารอะไรก็ว่าไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันน่าจะใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วก็คนกรีนแลนด์เองก็ก็ไม่รู้จะยอมตามนั้นหรือเปล่า
<chuckles> อืม
ซึ่งทรัมป์ก็คงจะไม่ได้อยากได้แนวทางแบบนี้นะครับที่มันถูกต้องตามกฎหมายนะครับเขาบอกว่าอยากจะใช้เงินซื้อเลยนะครับซึ่งก็ไม่รู้มันจะไปต่อยังไงนะครับ
เพราะเขาต้องแก้กฎหมายเยอะเหมือนกันนะถ้างั้นนะในหลักการ
ผมนึกไม่ออกเหมือนกันว่ามันมันจะทำยังไงได้นะครับก็เลยมันก็คงคาราคาซังอยู่อย่างนี้อีกอีก
เออ จริงๆมันก็มันก็ดูแปลกๆนะถ้าสมมติประเทศหนึ่งแล้วอยากซื้ออีกประเทศได้เลยอย่างเงี้ยมันก็ดู ดูแบบเรียกว่ากฎหมู่รวมมันจะดู
ใช่ใช่
พังทลายยังไงไม่รู้
ใช่ครับคือทรัมป์เขาก็คงเทียบเคียงกับ阿拉สกาที่เขาเคยซื้อจากรัสเซียได้นะครับซึ่งวันนั้นมันก็มันก็คนละมันก็น่าจะนานมาแล้วแล้วก็
โอ้โฮ ใช่
อ่าบริบทมันก็ต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
แต่ว่ากรีนแลนด์เนี่ยผมคิดว่าซื้อไม่น่าจะซื้อได้นะครับแล้วมันก็คงเป็นประเด็นที่ทะเลาะกันคาราคาซังไปอย่างนี้อีกอีกอีกพอสมควรเพราะว่า
อืม อืม
ยุโรปก็ยอมไม่ได้แล้วมันพอพอมีปัญหากับ เดนมาร์กเนี่ยเดนมาร์กก็เป็นสมาชิกนาโต้ด้วยนะครับ
อืม
เกิดจาก อเมริกาเอาทหารเข้าไปบุกจริงๆเนี่ยคือมันมีสามทางเนี่ยทางประชามติอันหนึ่งที่ที่เราบอกว่ามันยาก
โอเค
อันหนึ่งใช้ประชามติอันที่สองใช้เงิน
เออ
นะครับอย่างที่เราคุยกันอันที่สามใช้กำลังเลย <laughs> เอาทหารเข้าไปยึดเนี่ยทหารเข้าไปยึดนี่ก็มีปัญหาอีกก็เหมือนกันว่ามันไม่ใช่เฉพาะว่า เป็นปัญหากับเดนมาร์กมันจะเป็นปัญหากับเนโต้ด้วยนะครับเพราะว่าเดนมาร์กก็เป็นประชาสมาชิกนาโต้นะครับ
อืม ใช่ อืม
เอ่อก็จะเป็นปัญหากับทั้งยุโรปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นประเด็นที่อาจจะมีประเด็นค่อนข้างเยอะเหมือนกันว่ามันคงคาราคาซังไปอีกอีกสักพักหนึ่ง
อืม
นะครับ ทีนี้เนี่ยประเด็นที่เกี่ยวกับ bond yield ก็คือ สหรัฐเนี่ยขึ้นภาษีนะพอขึ้นภาษีมันก็ทำให้การนำเข้าสินค้ามาในอเมริกาเนี่ยเพิ่มราคามันสูงขึ้น
อืม อืม
นะครับก็มีโอกาสที่จะทำให้เงินเฟ้อในอเมริกามันเพิ่มขึ้นมาเหมือนกันเพราะยุโรปก็เป็นคู่ค้าที่สำคัญกับอเมริกา
อืมใช่
นะครับ แล้วก็มันก็มีประเด็นหนึ่งว่ายุโรปก็มีบางคนเนี่ยวันนี้ก็มีมีข่าวมาแล้วว่า ตัว pension fund ในเดนมาร์กเนี่ยขายพันธบัตรของสหรัฐ
อาใช่เห็นแวบๆอยู่อืม
นะครับ งั้นเนี่ยถ้าเขาขายเนี่ยมันก็ทำให้ยิวมันเด้งขึ้นไปอีกอีกอีก step หนึ่งเหมือนกันนะครับมันก็มีเสียงขู่มาว่าเป็นความเสี่ยงว่าถ้าเกิดมีปัญหากันมากๆเนี่ยยุโรปเกิดขายพันธบัตรอเมริกาขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม
มันก็ทำให้ยิวมันเด้งขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันหลายประเด็น ผสมกันเข้ามานะครับแต่ประเด็นเรื่องการเทขายพันธบัตรในอเมริกาเนี่ย ก็ก็ยังค่อนข้างยากนะครับเพราะว่า อย่างที่มันจะไม่เหมือนกับธนาคารกลางในเอเชียที่เวลาจะขายเนี่ย มันขายได้เพราะว่าพันธบัตรส่วนใหญ่มันอยู่ในมือของธนาคารกลาง
อืม
นะครับถ้าเป็นประเทศในเอเชีย แต่ในยุโรปเนี่ยพันธบัตรมันอยู่ในมือของภาคเอกชนเป็นหลัก
อ๋อ
นะครับรัฐบาลจะไปสั่งให้ขายเนี่ยมันก็คงขายได้ค่อนข้างสั่งได้ค่อนข้างยากนะครับ
อืม
แล้วมันเยอะมากจนกระทั่งขายไปก็ไม่รู้จะไปซื้ออะไรต่อนะครับอันนี้ประเด็นเรื่องนี้มันก็น่าจะเป็นประเด็นที่
อืม
เป็นความเสี่ยงที่พูดกันเฉยๆนะครับประเด็นที่จะขายกัน
อืม
เทขายกันออกมาจริงๆเนี่ยก็อาจจะอาจจะไม่ใช่ความ อาจจะมีโอกาสที่ค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือถ้ามันยังคาราคาซังกันอยู่แบบนี้เนี่ย ผมคิดว่า bond yield ก็ยังมีโอกาสที่จะเด้งอย่างที่เราบอกมันมีโอกาส
อืม
ไป สี่จุดห้า เนี่ยผมว่ายังมีโอกาสอยู่
อืม
นะครับถ้าเกิดภาพมันยังเป็นแบบนี้นะครับ งั้นก็ต้องรอว่าหนึ่งก็คือญี่ปุ่นเนี่ยจะถอยเรื่องการหาเสียงเรื่องการลดภาษีหรือเปล่านะครับหรือเขามี
อืม
มาตรการชัดเจนว่าไอ้ลดภาษีเนี่ยจะเอาเงินจากตรงไหนมาชดเชยนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นได้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ข่าวตรงนี้ bond yield ที่มันเด้งเนี่ยมันมันเบาลงไปหน่อย
อืม
หรือว่าเรื่องกรีนแลนด์เนี่ยมันหาทางลงได้ทั้งคู่นะครับว่าปล่อยให้มันเงียบๆไปเพราะว่าดู ดึงดันไปก็ดูไม่มีโอกาสจะเกิดขึ้นนะครับผมว่าว่าถ้ามันมีทางลงทั้งคู่เนี่ยก็อาจจะทำให้เรื่องยิวเด้งเนี่ยมัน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 ทุเลาลงไปแต่ว่า
อืม อืม
ก่อนหน้าที่จะเกิดสองประเด็นนี้เนี่ยผมคิดว่ายิวก็ยังเด้งต่อครับยิวเด้งผลกระทบต่อตลาดหุ้นคืออะไรนะครับก็อย่างที่บอกก็คือ bond yield เนี่ยมันก็เป็น discount rate นะครับถ้าเกิด bond yield มันสูงมันก็ทำให้
อืม
valuation ของตลาดหุ้นเนี่ยมันลดลงนะครับ
อืม
ก็อย่างที่ผมวงวงไว้นะครับว่าตอนที่ bond yield มันเด้งแรงๆเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ย มันก็มักจะไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่
อืม
นะครับมันจะขึ้นต่อได้ค่อนข้างยากในช่วงที่เป็นอย่างน้อยเป็นขาขึ้นเนี่ยมันก็จะขึ้นต่อยากหรือถ้ามันเป็นขาลงมันก็จะลง แรงกว่าปกติเพราะว่า
อืม
bond yield มันเป็นตัวที่ทำให้ valuation เนี่ยมันโดนกดดันลงไปนะครับ
เมื่อวานไงลงละสองเปอร์เซ็นต์
<chuckles> ใช่ใช่ครับเมื่อวานก็ลงทั้ง bond yield กดดันทั้งความเสี่ยงเรื่อง
อืม
ภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆนะครับก็ผมคิดว่า
อืม
valuation ตลาดมันค่อนข้างสูงนะครับ yield เด้งขึ้นมาเนี่ยกดดันนะครับแล้วก็ความเสี่ยงที่ เรายังไม่รู้ว่ามันจะจบยังไงเนี่ยมันก็น่าจะทำให้ตลาดมันอยู่ในแรงกดดันต่อไปสักพักหนึ่งเหมือนกัน
อืม อืม
นะครับ
ได้ แล้วค่าเงินบาทไทยล่ะ
ครับ
หลุดสามสิบเอ็ดแล้ว
ค่าเงิน คือตอนนี้มันอ่าอีกประเด็นหนึ่งก็คือพออเมริกาเนี่ยทำอะไรแปลกๆอีกแล้วเนี่ยมันก็ทำให้มันมีการ
อืม
sell อเมริกา
อืม
เป็นกระแสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับพอ sell อเมริกาก็คือดอลลาร์อ่อนนะครับ
อืม
ดอลลาร์อ่อนแล้วก็บาทเราก็ดูจะเป็นเหมือน safe haven นะครับว่าอ่าเงินเฟ้อค่อนข้างต่ำนะครับแบงก์ชาติเราลดดอกเบี้ยได้อีกไม่เยอะ
อืม อืม
นะครับมันก็เป็นกระแสที่ทำให้ค่าเงินบาทมันแข็ง fund flow ไหลเข้านะครับเข้าทั้งตลาดบอนด์ตลาดหุ้น
อืม
นะครับก็เลยทำให้ผมคิดว่าถ้าถ้ามันยังเป็นประเด็นแบบนี้บาทก็มีโอกาสที่จะแข็งต่ออีกเหมือนกันนะครับก็ก็
อืม
ถ้าดูเทรนด์โมเมนตัมเมื่อวานเนี่ยผมคิดว่า บาทก็ก็มีโอกาสไปได้อีกพอสมควรเหมือนกันนะครับ
จะเห็นเลขสองไหมอ่ะ
อันนี้ผมว่าต้องอาจจะต้องถามพี่วิวัฒน์เป็นหลักเพราะว่าทาง fundamental มันคงคงดูลำบากนะครับอาจจะต้องดู
อืม
ดูเทคนิคเป็นหลักว่าโมเมนตัมมันจะไปได้ถึงขนาดไหน
แปลว่าสามสิบต้นๆนี่มีลุ้นอยู่
ผมว่าสามสิบต้นๆเนี่ยน่าจะได้เห็น
นี้ก็แปลว่า fund flow น่าจะชัดเหมือนกันที่จะ move มาบ้าง
ผมว่ามีโอกาสที่ที่จะหลุดไปเห็นระดับนั้นนะครับ
อืม อืม โอเค ก็ เป็นความท้าทายอันหนึ่งเรื่องค่าเงินบาท ได้ครับโอเคขอบคุณก้องครับอัปเดตกันครับผม
ได้เลยครับ
ได้งั้นเดี๋ยวเรา